มาทำโพลพี่ซี่กันดีกว่า
เอาให้ทะลุสวนดุสิตให้ได้คุณผู้ชม
นะครับกับคำถามที่ว่าเลือกตั้งครั้งหน้าคุณจะเลือก
โอ้โหตรงๆไปเลย
ถูกต้องครับ
เออ
ช้อยของเราครับ
ครับ
มีดังต่อไปนี้ครับ
เอาละฮะ
กับคำถามที่ว่าเลือกตั้งครั้งหน้าคุณจะเลือก ช้อยแรกครับ เพื่อไทย เพราะคุณชอบคนแมนๆยอมติดคุกก็ได้ นี่คือช้อยแรก
เอาขอชอบคนแมนๆอีกทีนี้
นะเพื่อไทยเพราะคุณชอบคนแมนๆยอมติดคุกก็ได้
โอ้ โหช้อยแรกก็มันแล้วอะ
นี่นะ ถูกต้องครับ
ข้อสองมา
ภูมิใจไทยเพราะคุณชอบคนแมนๆบอกว่ายุบก็ยุบ
ยังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึงเลยเพื่อน ร้อยยี่สิบวันเพื่อนแต่ข้อสามคืออะไรเพื่อน
ข้อสามครับรวมไทยสร้างชาติเพราะคุณชอบคนแมนๆพรรคแตกแล้วก็ไม่เลิก ชอบคนแมนๆไงพรรคแตกแล้ว ก็ก็ก็ไม่ยอมเลิกอ่ะ
โอ้แมนจริง
โคตรแมนอ่ะ
ๆเท่ว่ะชอบ
เออนะครับ
ชอบมาก
และช้อยสุดท้ายครับ ประชาธิปัตย์
เพราะ
เพราะคุณชอบคนแมนๆ
ทำไม
แยกได้ร่วมได้ได้หมด
โอ้แมนสุด
มาแล้วฮะ สี่ช้อยให้คุณครับ
ถ้าพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
ครับ
อยู่ในรายการพี่ยุทธอ่ะ
โอ้โห
เอาพวกนี้ไปอ่ะ
ครับผม
แต่ขั้นตอนแรกเราตอบก่อน
ครับผม เออ
สงสารคุณผู้ชมไม่อยากเลือก
แล้ว แล้วแล้วคุณผู้ชมบอกโพล
ไม่ได้
complete ครับ สองพัน โหวตครับ
ครับ
เลือกตั้งครั้งหน้าคุณจะเลือกคนแมนๆแบบไหน
เอาสิเอาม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 า
นะฮะคะแนนน้อยสุดครับ
สี่
นะครับก็คือรวมไทยสร้างชาติ
เออ
เพราะชอบคนแมนๆพรรคแตกก็ไม่เลิก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
อุ้ยสุดท้ายยัง สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ย
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ก็ถือว่ามีคะแนนนะ
ใช่ครับอันดับ
พรรคแตกกันไม่เลือกคนก็ชอบเออ
หุยแต่อันดับสามกับอันดับสี่เท่ากัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ว่ะ
จริงเหรอ
เออ อันดับสามกับสี่เท่ากันนะคุณผู้ชมอันดับสี่คือรวมไทยสร้างชาติอันดับสามคือเพื่อไทยครับ
เออ ฮะ
เพราะชอบคนแมนๆยอมติดคุกก็ได้
คนแมนยอมติดคุก
โอ้โห
ได้เท่ากับคนเป็นแมนพรรคแตกก็ไม่เลิกเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อเหรอฮะ
อันดับสองครับ
นี่แหละ
ภูมิใจไทยครับ เพราะชอบคนแมนๆบอกว่ายุบก็ยุบวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
คนที่บอกยุบก็ยุบนี่มันเป็นที่หนึ่งไม่ได้เหรอ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
งั้นที่หนึ่งก็คือ
ที่หนึ่งคือปชปครับ
โอ้
ชอบคนแมนๆแยกได้ร่วมได้หมดครับ
นี่ไงคุณเบียร์นั่นไงชัดเลยปชป
เออ
ชนะช่องนี้มันสลิมเฟสสองปชปจะไปชนะที่อื่นเหรอถ้าไม่ใช่รายการเราเนี่ย
เออโอ้ครับผม
เออ